และในช่วงค่ำของวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ ร้อยตำรวจโทอนันต์เขียวจีน ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรมูโนะได้รับแจ้งเกิดเหตุราษฎรถูกยิงจนเสียชีวิตในพื้นที่ของบ้านโคกกูโน บ้านย่อยหมู่ที่สาม บ้านโตวะ ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก ซึ่งหลังจากที่รับแจ้งก็ได้มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ และเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่พบร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ ทราบชื่อคือนายมะเสนดามีอายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นชาวตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก สภาพศพนั้นได้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดรวมสี่นัด ได้เสียชีวิตคาที่ และจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ไม่พบปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุ แต่ทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นเป็นวัยรุ่นสองคน ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะและได้ใส่หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้า ก่อนที่จะขับรถจักรยานยนต์มาจอดข้างร้านเลขที่ เก้าสิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลปูโยกใกล้กับบ้านของผู้เสียชีวิต ซึ่งขณะนั้นนายมะเสนกำลังนั่งอยู่ภายในร้าน จากนั้นคนร้ายที่ซ้อนท้ายได้ลงจากรถไปจ่อยิงผู้เสียชีวิตอย่างอุกอาจ หลังก่อเหตุคนร้ายได้รีบขึ้นรถและเร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว สำหรับทางด้านคดียังคงอยู่ในระหว่างการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่